พรุ่งนี้จะเช้าพรุ่งนี้หนาวกว่านี้ถ้าหนูตื่น
จะตื่นทันไหมอ่ะ
บินกี่โมง
สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
โอ้ย
งั้นต้องตื่นแล้วแหละ
เขาบอกว่าจะมีน้ำค้าง
อัน
ใช่
อันเจอทาง
แต่หนูต้องหกโมงไง
มาทางคดเคี้ยวไหม
ไม่รู้ว่าหลับ
พวกพี่มาแบบว่า ออกกัน
เขาหลับทุกครั้งแหละ
ออกแต่ห้าทุ่มเมื่อคืน
อันกำลังรอ
ถึงนี่กี่โมง
ถึงนี่ประมาณแปดโมง
เขาออกห้าทุ่มครึ่งไง เมื่อคืน
ก็เสร็จจากที่นู่นแล้วก็มาเตรียมกระเป๋ามาออก
นานมาก
ขนาดอันตั้งชั่วโมงครึ่งอันยังเหนื่อยเลย
ใช่
โบไปไหนอะ
ยืนคุยกับผู้ชาย
แล้วเราอะคุยกับผู้หญิง อันอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่อยากให้เราถ่ายได้ไงพี่มิ มืด
มืดไม่หล่อนะเดี๋ยวไม่หล่อนะ
เดี๋ยวไม่หล่อนะ
พี่มาก
เป็นสว่างเลย
ปรับแสง
โอ้ยโอ้ย
ห้องนี้พระเพียบเพียบเลย เนี่ย
ดูมาแล้วเหรอ
พระหลังห้องพระมีห้องนอนอยู่
ห้องนั้นมั้งห้องหออะฝั่งนู้นมั้ง
นี่นอนไม่ต้องกลัวเลย
สีแดงมากเลย
เมื่อเช้าน้องโบมานอนนี่น้องโบกลัว น้องโบพกพระมาด้วยก็เลยบอกโบ โบดูค่ายเราสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียบเลยอ่ะ
ช่วยได้ไหม
โบยังไม่รอดเลย
ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ผมมืดๆเนาะ
แสงมันไม่เหมาะกับถ่ายรูป
อันต้องไปยืนตรงนั้น ตรงที่ไม่มีไฟข้างหลัง
เออ
อันต้องยืนตรงที่ไม่มีไฟข้างหลัง ตรงนี้ไฟข้างหลัง แม่ขึ้นไป
ไปเช็ค sound ไปยังไม่รู้นะ
ยังไงอยู่นั่นไง
แม่แม่ถ่ายคู่เลยแม่ แม่ถ่ายคู่
แม่ต้องหันมาทางนี้ด้วยนะ โอเค มาแม่มา
ทางนี้เลยแม่จ๋า ขึ้นไปเลยค่ะ
แม่ขึ้นไปเลย
แสงตรงไหนดีอ่ะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ไปเลยค่ะ
ได้สองฝั่งอืม
หนูถ่ายฝั่งพี่วีไม่ได้
เหรอ
ไฟมันเข้า
อ่ะแม่หนึ่ง
อ๋อแสงมันแย่
แม่แม่มองพี่วีก่อนค่ะ
แม่ก็พี่ก่อน
มองสองกล้องเลย
หนึ่งสองสาม
รู้กล้องซะด้วย
โอเค
สองกล้องนี้ค่ะแม่จ๋ากล้องนี้ โอเคค่ะ
อ๋อรู้แล้วนี่นี่
ถ่ายคู่สองคน ถ่ายคู่คู่สองคน
อ๋อ ไข่เดียว
เรียบร้อยค่ะ
เออ
หนูไม่กินอาหารเหนือเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยกินแต่ของไก่เซเว่น
หนีไม่พ้นไก่ใช่ไหมล่ะ
เชื่อแล้วว่ากินกินง่ายจริง
แม่เชื่อใจในลูกนะว่าลูกร้องเพลงได้นะ
ไม่จะเชื่อใจหรือไม่
ไม่ได้
ไม่เป็น
มอบหมายให้ลูกแล้วอ่ะ
แม่คือที่ข้างหู
แม่ไม่ได้มาบอกแม่มากดดัน
ไม่ไม่รู้ มอบหมายให้หนูแล้วอ่ะต้องร้องให้ได้
แม่ต้องมาร้องข้างหู
ไม่ได้
นี่เรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
ไม่บอกน้องโบด้วย เราไม่เป็น มอบหมายหนูไม่เป็น
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เพลงเหนือเหรอ
ไม่เขาแต่งเอง
อ๋อแม่แม่เขาเพิ่งฝึกร้องเมื่อเช้านี้เห็นแม่เขาฝึกร้อง
แม่ฝึกร้องเมื่อเช้าแล้วให้อันฝึกร้องตอนไหน
ฝึกร้องบนรถ
โอ้
ครูเกดเพิ่งส่งในไลน์เมื่อเช้านี่
ร้องให้ฟังรอบเดียวแล้วก็บอกว่าโอเคพักผ่อนเลยลูก ไหนโบไม่รู้เรื่อง
ตัว
วันก่อนวันก่อนแสดงคอนเสิร์ตใส่ชุดดำทั้งชุดเลยเชิ้ตดำกางเกงดำรองเท้าดำไปเดินกับโบซื้อช้อปปิ้ง
ไปงานไหน
โบเดินมาถามพี่คะชั้นจีไปทางไหน บอกผมจะพนักงานพี่
อันรอบสุดท้ายทำไมได้ร้องแค่สองเพลงเองอะ
ใช่สองเพลงสองเพลงตั้งแต่รอบนู้นแล้ว
เวลามันหมดเหรอ
ใช่ โอ้แล้วสุดท้ายนี่ เหมือนเร็วขึ้นเยอะเลย
วันนั้นไปจัดงานพี่ลินไปถึงกี่โมงอะลูก
บ่ายบ่ายสองเกือบเกือบบ่ายสอง
ยังไม่ยังไม่
รถติดไหม
รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
นึกว่าหลับ
หลับแป๊บเดียว
นึกว่าจะตอบพี่ว่าหลับ
หลับแป๊บเดียว แต่ตอนแรกว่าฝนจะตกแล้วพอออกจากงานไม่ลินมืดมาเลยอ่ะ
เออใช่
มืดเลย
แม่แม่เขาเป็นห่วงกลัวอัน กลัวอันจะมาทางไอ้นี่ไงทางทางขีดอะไรนะ
ทางเดียวเหรอ
ทางเดียว
ดอยเหรอ
กลัวอันเมารถ
หลับไปแล้ว
เขาไปไหนเขาก็หลับ
ถ่ายเลยไหม
หลับระแวงด้วย
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายตอนเลิกถ่ายตอนเลิกมันจะไม่ฮะ
ถ่ายได้
ถ่ายได้จริงเหรอ
ถ่ายได้ปรับแสงปรับแสง
มามา
ไปเลย
แม่แม่แม่เอาคู่ไหมล่ะเซลฟี่ทำไมล่ะ
เออเอาเลือกเอา แม่แม่เข้าเลยแม่เข้าเลย ใช่แม่เข้าเลย
มือครับ
แม่แม่
จะถ่ายไหม
ทำเวลา
ต้องเข้าเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้แม่
เข้าเลยครับ
แม่ค่ะ
มาแม่ครับ
คืออะไรอ่ะเมื่อกี้อ๋อมัน
รับเป็นมองหนึ่งสองสาม
โอ้หนึ่งสอง
โอเค เข้าเลยค่ะยังสวย
เข้าเลยค่ะเดี๋ยวหนู
ตบมือดีใจ
โอเคครับ หนึ่งสอง
ค่ะ
พี่คะหนูถ่ายให้ไหมคะ
ถ่ายให้หน่อย
พี่มีคนไหมอ่ะ
มืดเหมือนกันแหละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไลน์เดี๋ยวไลน์เพื่อน เพื่อนเดินได้อยู่
อีกกล้องหนึ่ง อีกกล้องหนึ่ง
เอาไป
พี่ปังกล้องไม่ได้
ไม่กดให้ไหม
หนึ่งสอง โอเคครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เอากล้องเลยไหม
เอาตั้งนะตั้ง
พร้อมจะถ่าย
หนึ่งสองสาม
ไม่มันมืด
มืดกว่ามันโดน
เพราะว่าแสงข้างหลัง
กล้องแบบพิเศษส่องออกมาเก็บ ยอด เนี่ยมันได้เจอ
เอาย่างอ่ะพี่ปัง
เดี๋ยวถ่ายครับเดี๋ยวถ่าย
เข้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของสถานที่เลย
แสงดาววิลล่าแล้ว
ไหนอ่ะ
มานี่
เดี๋ยวนะมันขาดอ่ะ
วายวาย
เอามาเจ้าของเจ้าของสถานที่
เจ้าของสถานที่
มันต้องได้เลยกดรัวขนาดนั้น กล้องนี้นะคะ
ยืนตรงๆให้ยืนตรง
ตรงตรงๆเออ กล่าวบอก ยอดยอด
ๆก่อนตัว
แสงดาว อ้าว เอ๊ะไปไหนอาทิตย์คนก็อยากถ่าย
วิทายืนอันอันอันนะคะ
ตรงตรงเอาเชิญ เชิญข้างในค่ะ เดี๋ยวจะต้อนรับรัวกันระนาวเลย
โอเค
ไปชื่ออะไรต้อนรับลูกชาย ไปร้องเพลงต้อนรับลูกชาย
ร้องเพลง
กันระนาวเลยพลูนหมด
ใช่จำไม่ได้
ห้องน้ำก่อนไหม อันพี่ขอตรงนี้หน่อย
มอง
สว่างอยู่ที่เดียวเนี่ยตรงนี้ตรงนั้นแหละตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ
มองดาว
ไม่เห็นแล้วว่ามันมี
นู่นไงอันนึง
นู่นดาวพระศุกร์
จริงเหรอ
จริง
ดูยังไง
ไปเลยไปเลยไปเลยหนึ่งสอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หนูส่งทางไหนเนี่ย
มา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 ตั้งไว้แล้วใช่ไหม
ตั้งแล้ว
มุมนี้ได้แสงอะแสงตรงเนี้ย
เดี๋ยวมันไงวะเมื่อกี้ทำไงวะ
ป้า
ยังไงอยู่เลยไม่ไหวแล้ว
ได้แล้ว อ๋อมันไม่ต้องมองตรงนั้นมองตรงนี้ก็ได้นี่หว่า พี่ปางรีบ
อันจ๋ามองนี่
สว่างมากอ่ะ
พี่วีจ๋าพี่วีมองนี่
เมื่อกี้พี่ใส่แว่นแล้วแบบตอน
ไปพี่ปางเข้าเร็ว
แม่เหมือนจะถ่ายอยู่เหรอ
เร็วเร็วเร็วให้พี่ให้พี่พี่ถ่ายด้วยเผื่อเสียเผื่อเสีย
วิวิเมื่อกี้พี่ไปถ่ายอะพี่ใส่แว่นป่ะ
ไม่ได้ใส่
โอเค
โอ้ยเปลี่ยน
จริงหรือเปล่า
จะลา
จะเท่ากันแล้ว
สูงกว่า
เดียวเดียวเจอกันประเดียวเดียวสนิทสนมเดียวเดียวเดียวรักกันได้ แปลกใจ เรารักกันได้อย่างไร แปลกใจ เรารักกันได้อย่างไร เรารักกันได้เพราะอะไรอันคนเดียว เดียวเดียวเจอกันประเดียวเดียวสนิทสนมเดียวเดียวเดียวรักกันได้ แปลกใจ เรารักกันได้อย่างไร แปลกใจ เรารักกันได้อย่างไร เรารักกันได้เพราะอะไรอันคนเดียว
โอ้น่ารักมากเลย ชุดชมพูไปหมดเลยเนาะ นี่เป็นชุดอะไรแม่ครับ เป็นชุดเลยนะ แต่ข้างหน้าก็ได้
แม่เอาจ๋าจ้ะ
ต้องไอ้นี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
แม่จ๋ามองกล้องนะคะ แม่กล้องค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ก็เหนื่อยนะครับ อาจจะร้องเพลงแล้วนะครับ